อาถรรพณ์หรือแค่เรื่องบังเอิญ Neymar ดาวยิงสายตั้มของ Paris Saint-Germain ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บหนัก 5 ครั้งเดือนกุมภาพันธ์เผย4 หน ก่อนหน้านี้ต้องพักกี่วัน อาถรรพณ์หรือแค่เรื่องบังเอิญ Neymar กองหน้าชาวบราซิลของ PSG Paris Saint-Germain ทีมดังแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ภายใต้การนำทีมคริสตอฟกันติเย ผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสต้องเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บหนักถึง 5 ครั้งเลยทีเดียว ในเดือนกุมภาพันธ์พร้อมเผย 4 ครั้ง ก่อนหน้านี้ตัวเขาต้องพักรักษาตัวกี่วันเป็นที่เข้าใจกันว่า Neymar ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 51 ซึ่งดาวยิงวัย 31 ปีรายนี้จะพลาดลงสนามช่วยทีมในเกมโอลิมปิกมากาเซสัปดาห์หน้าค่อนข้างแน่ และเกมที่จะพบกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2022-23 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 ต้องลุ้นอีกว่าอดีตดาวยิงเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะพร้อมลงสนามช่วยทีมหรือไม่ล่าสุดมีสถิติออกมาว่าเดือนกุมภาพันธ์ไม่ค่อยถูกโฉลกกับ Neymar เป็นแน่แท้เนื่องจากเจ้าตัวถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานในเดือนดังกล่าวถึง 5 ครั้งดังต่อไปนี้ ปี 2018 เจ็บกระดูกฝ่าเท้าพัก 90 วัน ปี 2019 เจ็บกระดูกฝ่าเท้าพัก 85 วัน ปี 2020 เจ็บที่บริเวณหน้าอกพัก 13 วัน ปี 2021 เจ็บบริเวณกล้ามเนื้อพัก 36 วัน